สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องแก้วตาตาลัลลาเราอยู่ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ ร้านอาหารน้อง mermaid นะคะคล้ายๆกับแอเรียลผมสีแดงๆนะคะ
เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรน่ากินบ้าง
ใช่แล้ว บรรยากาศดีมากเลยค่ะมีทะเลด้วยนู่น
เห็นวิวดีเนาะ
ใช่
ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของร้านอาหารโซนห้องแอร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีทั้งโซนห้องแอร์แล้วก็โซน
mermaid
outdoor ใช่เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จเราไปถ่ายรูป mermaid
เขาคือแบบว่าพอเห็น mermaid ตัวใหญ่แล้วคือแบบว่า ผมสีเขียวแล้วก็ปากแดงแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะแล้วก็ทีนี้น้องแก้วตาบอกว่ากลัวมาก
โอเคเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกินข้าวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
พาไปที่โต๊ะพาไปที่โต๊ะหน่อยพาไปที่โต๊ะมีใครมาใครไปดู
มากับ อาหารก็มาแล้วนะคะเรามาลองชิมกันเถอะว่ามันอร่อยหรือว่าไม่อร่อย
อะไรคะลูก
สปาเกตตี้แห่งนางเงือก
อ้าวนี่ก็เพื่อนนางเงือกกันสิปลาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฟาวเดอร์เหรอ
จะได้กินเป็นปลา อร่อยมากค่ะ
ยังไม่ได้กิน